สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วกับ Naga เกม หรือที่เรารู้จักในนาม Naga slot นั่นเอง แล้วก็ที่เรา spoil กันไปในคลิปที่แล้วว่าเราจะกลับมาเล่นเกม Sakura Neko นะครับ วันนี้เราก็พามาเล่นกันแล้ว เดี๋ยวจะมียอดไหนปังไม่ปังเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมวันนี้ กับคลิปที่แล้วไปที่เราแตกกันแบบ ยับเยินนะฮะ ไม่ได้ว่ายอดแตกนะฮะ ตัวผมนี่แตกยับเยินกันเลยทีเดียว แบบว่าโหยอดแตกน้อยมาก อ่ะ รอบนี้เราจะแบบมันต้องปังแล้วอ่ะ เดี๋ยวจะเล่นแบบเซิร์ฟๆดูก่อน เดี๋ยวถ้าไม่ไหวจริงเดี๋ยวเราจะแบบซื้อ free spin กันยาวๆไปเลย ลุ้นกันไปเลย มันจะต้องมียอดแตกวะเหรอวะ <laughs> เอาละเดี๋ยวปรับเป็นลดลงไปก่อน เราจะได้ประหยัดเงินไปด้วย มาเริ่มหมุนกันทีละ3ไปก่อน แต่ Sakura Neko รอบที่แล้วเราแบบไม่ค่อยปังนะ แต่มันก็ต้องมีได้บ้างแหละ พูดให้หน่อยไม่ได้ เริ่มเงียบๆแล้ว เริ่มเงียบๆแล้ว จะไม่มีตัวคูณหน่อยเหรอ อย่างนั้นแหละ โห ถ้ามาเยอะๆนี่แบบ ได้เหมือนกันนะเนี่ยทีละ3บาทเนี่ย เอ้ย เอาว่ะ เดี๋ยวได้น้อยอะ เดี๋ยวเราปรับเป็น5บาทแล้วก็ซื้อ free spin กันดู มา free spin รอบแรกของเรา ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาดีกว่า ไหนขอดูราคา10บาทนี่750ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา ไปไปไป เท่าเดิมนั่นแหละ <laughs> ขอโทษเลยครับคุณผู้ชมก็คือแบบ มันอาจจะราคาสูงเดี๋ยวเราไม่ได้เล่นกันบ่อยๆไง อันนี้คือเราจะเล่นแบบหมุนกันบ่อยๆไง ได้หลายๆรอบหน่อย มา10รอบแรกของเรา โอ้ยไม่ต่อเลยนะ เฮ้ย มาวะเนี่ย เฮ้ยรอบแรกเอาเลยเหรอ โหได้แค่3ครั้ง บวกมา3รอบนะครับผม เอ้ยตัวคูณเริ่มมา จัดไปจัดไป แต่ท้ายเกมนี่ชอบนิ่งนะ เอ้ยอย่านิ่งอย่านิ่ง ไหลไหลไหลไปไหลไปแต่อยากได้ตัวเคกอะ เอ้ยสวยสวย จะรุ่งหรือจะร่วงนะฮะโอ้โหรอบนี้คูณ8เลยฮะ แต่ได้น้อยฮะถ้าเป็นตัวเคน่าจะได้เยอะอยู่นะเนี่ย จะรอบสุดท้ายแล้วทุกคน โหตัวเคมาจริงแต่มาน้อยอะ รอบสุดท้ายแล้ว เอ้ย สวยนะ โอ้โห สุดอะรอบนี้ ได้เมกาวินเลยทุกคน เดี๋ยวเรารอดูยอดรวมกัน โอ้โห ขาดทุนนิดหน่อย เกือบเท่าทุนแล้ว <laughs> มาเดี๋ยวเรามาจัดกันอีกรอบเลย ไป ขออีกตัวได้ไหม โอ้โหไม่ให้เลยอะ สองรอบแรกผ่านไปเงียบกริบ อ่ะว่าให้หน่อยไม่ได้ ดูเอาเพลินๆนะทุกคน เฮ้ยตัวเคมาว่ะ เฮ้ยคูณ14เอาว่ะ ก็อยากได้ตัวพาร์ทบ้างอะ เฮ้ย พี่ขออีกได้เปล่า โหได้โคตรเยอะเลยเมื่อกี้ โหรอบสุดท้ายอย่างไวอะ น่าจะได้น้อยกว่ารอบที่แล้วนะดูแล้วอะ จริงด้วย เดี๋ยวเราลองลดเหลือ3 บาทกันดูมา รอบละ225 บาท มา10 รอบ เงียบอีกแล้ว เจมันได้น้อยอ่ะ โห ครึ่งรอบแรกนี่ยังไม่ได้อะไรเลยอะดูดิจะหมดแล้วอะ โหคูณเยอะแต่แบบ ตัวใบพัดมันน้อยอะ ถ้าได้เยอะกว่านี้ก็คือน่าจะได้เงินเยอะอะเพราะตัวคูณมันเยอะแล้ว มา last free spin แล้ว เงียบกริบ <laughs> ไม่เป็นไปตามดังหวังนะ และยังได้น้อยแบบน้อยมากๆเลย โคตรจะไม่คุ้ม มาไหนลองนี่5 บาทไป375จัดไป รอบเมื่อกี้นี่อย่างช็อกเลยอะทุกคน อย่างน้อยอะ เหลือตั้งหลายช่องมันต้องได้สักช่องบ้างเหรอวะ ได้ไหม ได้ไหม เฮ้ยเหลือช่องเดียวแล้วได้ไหม โอ้โหเกลือนะทุกคนไม่ได้ <laughs> 10 รอบเหมือนเดิม มา10 รอบก็10 รอบ 2 รอบแรกผ่านไป 3 รอบแรกผ่านไป 4 รอบแรกผ่านไปน่าจะแบบ เท่ากับไอ้รอบที่แล้วแล้วมะ โอ้โห หมุนฟรีอ่ะทุกคน โอ้โหโคตรไม่ได้อะไรเลยอ่ะ น่าจะหมดเท่านี้อ่ะ ดูแล้ว น้อยกว่ารอบที่แล้วอีกอ่ะ มาไหนมาดิลดมาเหลือ3 บาทดิมา อีกรอบดิ อีกแล้วเหลือหลายช่องอีกแล้วเชื่อไหมว่าจะไม่ได้ทุกคน นะแม่งไม่ให้จริงด้วย ไม่หยุดด้วยนะ 2 รอบแรกผ่านไปอีกแล้ว3 รอบแล้ว เฮ้ยเฮ้ย มีต่อไหมไม่มี น่าจะไม่รุ่งอีกแล้วอ่ะทุกคน เอารอบสุดท้ายแล้ว เฮ้ยคูณ20เลยเหรอเบิ้ลไหมเบิ้ลไหม โอ้โห โคตรจะไม่คุ้มเลย ทำไมมันแตกให้เราน้อยอย่างเงี้ย โหเมื่อกี้คูณ20นะถ้าแบบเบิ้ลหลายๆรอบนี่แบบโหยังคุ้มอ่ะ ไป ลองหมุนเล่นก่อน หมุนทำใจทุกคน โอ้โห นี่ขนาดทีละ5 บาทนะ กด5 บาทได้มา3 บาท ไป ฟรีสปินกันดีกว่า เอาแม่งให้สุดเลย ไม่ต้องหลงเหลืออะไรกันละ โหตัวเจตั้งเยอะ ไม่ได้สักหน่อยเหรอ เนี่ยเลข10ก็ตั้งเยอะ โอ้โห น่าจะไม่ไหวแล้วทุกคน อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย มาปะเนี่ยรอบเนี้ย โอ้โห เฮ้ย เอาอ่ะทุกคนรอบนี้ super mega win นะทุกคน โอ้โห904 บาทเลยอะ โอ้โห โอเค รอบนี้โคตรคุ้ม คืนทุนอย่างมากเลยอะ เอาละครับ งั้นก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้พักเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปพบกับครั้งหน้ากัน ว่าจะมีอะไรมาให้ทุกคนดูกัน ว่าเป็นเกมอะไร รอติดตามชมได้นะครับ วันนี้เราต้องไปแล้ว ไว้เจอกันใหม่ครับผม